พวกเราแพทย์เชียงใหม่ใจเข้มแข็ง วิญญาณกล้าแกร่งใครมีเท่า การงาน
ยอดบริจาคทั้งสิ้นณเวลานี้นะครับคือ 8,025,312 บาทครับ
ยอดรวมตอนนี้นะครับ 30,665,150 บาทครับ
และตอนนี้นะครับยอดบริจาคณตอนนี้นะครับได้มากกว่า 15 ล้านบาทแล้ว
โอ้ยเป็นน่ายินดี
มากกว่า 15 ล้านบาทแล้วครับตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางของการถ่ายทอดสด
ครับ
แต่ยังต้องการอีกเป็น100 ล้านค่ะ พูดอย่างนั้นเลยนะคะ
ครับ
เป็นจำนวนเท่าไหร่คะอาจารย์คะ
ตัวเลขในยอดในวันนี้เนี่ยนะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับเป็นยอดทั้งสิ้น 26,465,000 บาทครับ
โอ้
ครับตบมือครับ
เคยสงสัยไหมว่าเงินบริจาคที่ได้มูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกเขาเอาไปทำอะไรบ้าง เธอคนนี้จะเดินทางไปหาคำตอบให้เราในฐานะตัวแทนของผู้ให้ ส่วนเขาคนนี้ในฐานะตัวแทนของผู้รับ ก็พร้อมที่จะเล่าทุกอย่างที่เราอยากรู้
ก็คิดถึงผู้ป่วย ที่ยากไร้ของคณะแพทย์ ซึ่งรอรับการเยียวยาอยู่เป็นจำนวนมากค่ะฉันก็ขอเป็นตัวแทนของผู้บริจาค อยากทราบความคืบหน้าของการที่ท่านได้บริจาคไปแล้วนั้น ทางคณะแพทย์ได้นำไปใช้ ให้เป็นประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
ขอบพระคุณคุณธนีครับ เงินบริจาคที่คณะแพทยศาสตร์ได้รับทั้งสิ้นเนี่ยนะครับในรอบ 4 ปีที่ผ่านมา มีจำนวนรวมทั้งสิ้นประมาณ 107 ล้านบาทครับ ผมว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเงินเหล่านี้นำไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างเชิญครับ เงินจำนวนนี้เนี่ยคณะได้นำไปใช้ในการจัดหาครุภัณฑ์ทางการแพทย์ พัฒนาเทคโนโลยีทางการรักษาใช้ในการบริหารจัดการ รวมทั้งนำส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ ช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ยากไร้ ศูนย์มะเร็งนี้ก็ใช้หลายเรื่องด้วยกันนะครับก็มีเครื่องกดคลื่นไฟฟ้าหัวใจชุดเครื่องมือผ่าตัดเครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติรวมทั้งส่วนหนึ่งนำไปใช้ในการจัดหาเครื่องฉายทางรังสีรักษาเครื่องใหม่ซึ่งคณะกำลังดำเนินการจัดหาอยู่ครับ นี่ก็เป็นหอผู้ป่วย Stroke Unit ของศูนย์โรคสมองภาคเหนือเนี่ยนะครับศูนย์โรคสมองภาคเหนือนี่ก็คณะก็ใช้งบประมาณส่วนหนึ่งนะครับในการสนับสนุนในการจัดหาครุภัณฑ์ต่างๆนะครับอย่างเช่นเครื่องฟังเสียงความถี่สูงเป็นต้นนะครับซึ่งเครื่องเหล่านี้จำเป็นสำหรับผู้ป่วยทางโรคสมองนะครับ คุณธนีครับที่นี้ก็เป็นศูนย์โรคหัวใจภาคเหนือนะครับ ซึ่งเงินที่คณะได้รับบริจาคมาเนี่ยครับ ส่วนหนึ่งก็ใช้นำไปกันในการใช้ปรับปรุงสถานที่ครับ ที่ เรากำลังเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นเครื่อง Echocardiogram นะครับอันนี้ก็ใช้ในการตรวจสภาวะการทำงานของหัวใจนะครับซึ่งแต่ละเครื่องเนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับไม่ต่ำกว่า5 ล้านบาทต่อเครื่องเลยนะครับ ICU นี่มีในหลายๆเรื่องเลยครับก็ใช้ในการไปติดตั้งระบบความปลอดภัยของ ICU เครื่องวัดสัญญาณชีพใน ICU เครื่องฟอกไตเป็นต้นนะครับ ครับสถานที่แห่งนี้ก็เป็นหอผู้ป่วยหนักทางด้านกุมารเวชศาสตร์นะครับ เงินที่คณะได้รับมาส่วนหนึ่งนะครับก็นำมาใช้ในการปรับปรุงหอผู้ป่วยแห่งนี้รวมทั้งการจัดหาครุภัณฑ์ทางการแพทย์
ตรงศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการดำเนินงานในเรื่องของการรักษาพยาบาลที่ต้องการอาศัยความสลับซับซ้อนมากขึ้น ต้องอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ รักษาโรคที่ยากๆนะครับ ก็เป็นที่พึ่งของประชาชนในภาคเหนือที่จะต้องเดินทางไปรักษาที่กรุงเทพหรือที่จังหวัดอื่นนะครับ
ศูนย์การแพทย์แห่งนี้เนี่ยนอกจากเป็นประโยชน์สำหรับคนไทยและคนธนีครับ ก็จะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนที่อยู่ในละแวกนี้ด้วยซึ่งจะยังประโยชน์ให้เกิดกับประชาชนในวงกว้างครับ
ก็เห็นได้แล้วนะคะ ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้บริจาคได้ถูกใช้ไปอย่างคุ้มคุณค่าที่สุด ซึ่งดิฉันขอเชิญชวนท่านว่าการที่ท่านร่วมบริจาคในคืนนี้นั้น มีค่าเท่ากับของผู้ป่วยยากไร้อีกมากค่ะ เชิญชวนท่านโทรศัพท์เข้ามาบริจาคได้เลยนะคะ